สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วใน Day ที่ 13 นะคะยังอยู่กับ โปรแกรมจัดการเงินสู่ความมั่งคั่งนะคะก็คือเดี๋ยว จะไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่า <laughs> จะครบโดสนะคะ เจอกันหลังจากที่ ดิ้ง ทำงานวันนี้นะคะก็ ตอนเย็นเนาะก็จะมาไลฟ์เวลานี้นะคะก็คือว่าประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่เกิน 4 ทุ่ม ก็คือว่า ถ้า 4 ทุ่มเนี่ยก็จะเตรียม 4-5 ทุ่มเนี่ยก็จะเตรียมตัวนอนแล้วเนาะแบบ ก็อยากพยายามแบบเป็นเด็กอนามัยเป็นคนนอนเร็วๆนะคะสวัสดีทุกคนที่มาฟังย้อนหลังนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังทาง YouTube นะคะช่อง Read to Wealth นะคะ ก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคนเนี่ยคือเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะหรือว่าคลิปอื่นๆใน Day ตั้งแต่ Day 1 จนถึง Day 12 ที่ผ่านมานะคะที่นิ้งอ่ะ พูดปูพื้นไว้เนาะตั้งแต่เรื่องของ mindset เรื่องของการจัดการเงินเนาะวิธีคิดเกี่ยวกับการเงินนะคะจนกระทั่งวันนี้ว่าพอจัดการเงินเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเป็น step step ลำดับลำดับมาเนาะตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะก็คือว่าอาจจะมีทั้งเรื่องแบบหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องการเงินการเงินการเมืองทุกเรื่องนะคะที่มันสัมพันธ์กับชีวิตเราเนาะเพราะว่าเรื่องของ wealth เนี่ยมันไม่ได้ใช่เฉพาะเรื่องแบบเงินอย่างเดียวนะคะมันหมายถึงเรื่องทุกด้านที่มันมีผลกระทบหรือว่าปัจจัยแวดล้อมทุกอย่างที่มันอาจจะส่งผล ต่อคุณภาพชีวิตเรานะคะมันก็ถือว่าเป็น wealth ทั้งสิ้นเนาะ ก็แรงบันดาลใจนะคะที่ อยากจะ ให้กับทุกคนเนาะที่มาฟังคลิปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า สภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองเราเนี่ยมันก็หลายๆคนนะก็จะตกอยู่ในข้อจำกัดในชีวิตได้หลายอย่างว่า เอาจริงๆคือเราถูกสภาพแวดล้อมหรือว่าสังคมรอบตัวสอนว่า โลกนี้มันเป็นโลกของความขาดแคลนเราก็เลยมี mindset แบบขาดแคลนแล้วเราก็ กระทำการแบบว่าเราต้องไปแย่งแข่งขันอะไรกับคนอื่นนะคะโดยลืมว่า หนทางที่ใช่เนี่ย เราจะต้องลุกขึ้นมาสร้างสรรค์หรือลุกขึ้นมาเป็นผู้ให้หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อคนอื่นนะคะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วโลกนี้มันคือเป็นโลกของความเหลือเฟือโลกของความ abundance นะคะก็คือสังเกตได้จากอะไรเนาะสังเกตได้จากการที่มนุษย์เกิดมามีชีวิตนะคะเรามี เขาเรียกว่ายังไงอะเรามีอากาศหายใจ ที่เหมือนหายใจได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ แล้วมันก็อยู่ที่ว่า เราเนี่ยสามารถที่จะ มีความคิดได้ไม่จำกัดนะคะเมื่อใดที่เราคิดได้เนี่ยก็แปลว่า เราก็สามารถที่จะ มีความสามารถที่จะ ทำให้มันมาออกมาเป็นผลสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึง เรื่องของวันนี้นะคะอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนี่นะคะ ก็คือโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ที่นิ้ง ลงทุนนะคะมันก็คือว่านิ้งเป็น partner กับโปรเจกต์นี้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างการแต่งห้อง renovate ห้องขายเนาะ อุ้ย โอเคประมาณนี้นะคะให้ทุกคนดู ก็คือโชว์ให้ดูนี่คือเป็นโปรเจกต์เพิ่งไปโหลดรูปมาจาก เฟซบุ๊กของพี่ก้อยนะคะพี่ก้อยก็คือเป็น mentor ของนิ้งเนาะ ในโปรเจกต์อสังหานี้นะคะ นิ้งก็มีพี่ก้อยเป็น mentor ให้นะคะ ก็อยากจะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ก็อาจจะ มีนิ่งๆไปบ้างนะคะ <laughs> เพราะว่าก็มีหลายอย่างที่ต้องไปเตรียมตัวเนาะก็เลย โอเคถ้าเกิดบางวันที่อาจจะไม่ได้มาไลฟ์ก็ แบบรู้นะว่าแบบกลับมาดึกอะไรเงี้ยอาจจะมาไม่ทันหรือว่ายังไงนะคะแต่ว่าสำหรับเมื่อวานนี้ขอทวนนิดนึงเนาะ นิ้งก็พูดเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาต่อรองนะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือการเจรจาต่อรองเนี่ยเวลาที่เราจะไปคุยธุรกิจหรือว่าขอดีลร่วมโปรเจกต์กับใครนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราต้องเข้าไปด้วยท่าทีที่เป็นมิตรนะคะแล้วก็สุภาพอ่อนโยนนะคะ ไม่ aggressive นั่นเองเนาะหลักการของการเจรจาต่อรองก็คือ ถามนะคะหรือว่าให้เขาเป็นคนพูดก่อนหรือถ้าเขาไม่พูดก่อนก็ถามในสิ่งที่เป็นความต้องการของเรานะคะแล้วก็อาจจะพูดว่าให้ยื่นข้อเสนอเขาไปนะคะว่ามีความเป็นไปได้ยังไงบ้างในโปรเจกต์นี้ จริงๆเจรจาต่อรองมันไม่ได้ใช้เฉพาะในธุรกิจนะคะแต่ถ้าที่เราเคยไปเรียนมา เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องแล้วก็ให้เราไปทำเวิร์กช็อปนะคะเกี่ยวกับเรื่องเจรจาต่อรองเนี่ยเราก็ไปทำเวิร์กช็อปเจรจา ในร้านอาหารนะคะก็คือว่าหลังจากที่เรียนเสร็จเนาะก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าก็ที่มาเลเซียเราก็ไปที่ เขาเรียกยังไงอะที่เป็นแลนด์มาร์คของมาเลเซียเขาเรียก จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมีบาร์มันมีบาร์มันมีภัตตาคารเนาะมีบาร์อยู่ที่สามารถดูวิว จากร้านอะ แล้วก็ทีนี้คือพอเรากินไวน์กินอาหารอะไรกันเสร็จแล้วนะเราก็ลองวิชาเจรจาต่อรองด้วยการถามเขาด้วยการบอกพูดเกริ่นออกมาก่อนว่า ทางเราอ่ะมาจากประเทศไทยนะอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเราอ่ะมาแบบมาเรียนเกี่ยวกับธุรกิจที่มาเลเซีย แล้วทีเนี้ยคือเราก็จะกลับวันนี้พรุ่งนี้แล้วแหละ ทางร้านเนี่ยมีข้อเสนอดีๆอะไรให้เราเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชี้ไปที่ข้างๆว่าเดี๋ยวก็จะถึงวันเกิดพี่คนนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเนี่ยพี่คนนี้เขา อ่ะเพิ่งมามาเลเซียครั้งแรกอะไรงี้เขาก็พูดไปแล้วทีนี้คือพนักงานก็ เลย เอา ไปคุยแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ offer มาว่าเรามีแบบของหวานสองเขาเรียกว่าไงนะ ของหวาน เป็น signature เนาะแบบ ให้เป็นให้อีกให้ฟรีอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ก็สนุกมากๆเลยทักษะการเจรจาต่อรองก็คือแบบว่า แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เราใช้ก็คือว่าเราไปต่อเครื่องสำอาง counter brand ใช่ไหมตอนแรกอะเรามี mindset ว่าเครื่องสำอาง counter brand ก็คือยี่ห้อ Max ใช่ไหมคะว่าแบบมันเป็นแบรนด์เนมแล้วเราจะต่อไม่ได้เนี่ยเหมือนจะไปต่อก็อายเขาอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆอะมันไม่ได้เรียกว่าต่อแต่เขาเรียกว่า ถามสิทธิประโยชน์เนาะแล้วจริงๆเราเพิ่งรู้ว่า Max อะมันสามารถลดได้ 5% หรือ 10% เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ว่าต้องมีแบบมีพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้แล้วพนักงานก็น่ารักมากใจดีมากคือเขาพยายามแบบ fight ให้เราได้สิทธิประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าสรุปเนาะเทคนิคของการเจรจาต่อรองก็คือมันไม่มีอะไรก็คือแค่กล้าถามว่ามีสิทธิประโยชน์ พิเศษอะไรสำหรับลูกค้าไหมสำหรับเราไหมสำหรับโปรโมชั่นอะไรดีๆในช่วงนี้ไหมเราถาม แล้วเขาก็จะพยายามหาทางให้เราอะว่า เรามีสิทธิประโยชน์อะไรที่เขาจะให้เพิ่มได้บ้างอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ย ก็อยากจะพูดถึง หนังสือเล่มนี้นะคะที่นิ้งอ่านวันนี้ก็คืออ่านได้ประมาณนี้แหละ อ่านได้ประมาณนี้แล้วนะคะชื่อว่า Goals นะคะของ Brian Tracy นะคะ Brian Tracy เนี่ยก็คือเป็น จริงๆก็คือเป็นอาจารย์ของ T. Harv Eker อีกทีหนึ่งนะ เขาเขียนหนังสือเรื่องวิธีการ 21 หลักการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ผลตลอดชีวิต ซึ่งมันก็ น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริงๆอ่ะ ตอนนี้คืออ่านได้ประมาณเกือบจะ100หน้าแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็คง ถ้าเนื้อหามันชวนน่าหลงไหลมากก็คงอาจจะไม่ได้นอนอะ อาจจะนั่งอ่านต่อจนดึกๆตีหนึ่งตีสองเลยอะ ก็เดี๋ยววันหลังจะมา เล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าสรุปคร่าวๆก็คือว่า เขาบอกว่านะหนังสือเล่มนี้บอกว่า สิ่งที่ ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จ และไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ แตกต่างกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเนี่ย เป็นคนที่มีแนวคิดเดียวกัน ในการที่จะประสบความสำเร็จก็คือว่าเขาเนี่ยเขียนเป้าหมายของเขาออกมาแล้วก็มีการวางแผนเพื่อที่จะทำให้เขาไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นแล้วก็มีการลงมือทำตามแผนที่เขาวางไว้ทุกวันแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเป้าหมายในแต่ละวัน โดยหนังสือเล่มนี้ของไบรอัน เทซี่นะคะเขาบอกว่าคนที่ มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยเขาแทบจะทบทวนเป้าหมาย ของเขาทุกวันด้วยซ้ำเขาก็เลยบอกว่าจุดตัดระหว่างคนที่มีสติปัญญาปานกลางและคนแต่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนเนี่ยบางทีเนี่ยสามารถแซงหน้าอัจฉริยะที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตแบบไม่เห็นฝุ่นด้วยซ้ำเขาก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตรวดเร็วนะคะให้เรา เขียนเป้าหมายของเราที่เราต้องการในชีวิตเนี่ยลงบนกระดาษนะคะเพื่อที่จะเป็นแบบ เขาไงเข็มทิศเนาะหรือว่า direction นะคะให้เราแบบ ไปถึงในสิ่งที่เราต้องการ ได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ มันมีสำหรับบทแรกเนี่ย มันที่นิ้งอ่านมานะเขาก็จะบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องปลดปล่อยศักยภาพของเราก่อนก็คือว่าเขาสอนว่าเราจะต้องจินตนาการว่าเราอะมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้แล้วก็ เพราะว่าจินตนาการเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็มีอะไรก็ได้แล้วก็ทำอะไรก็ได้ในชีวิตเนี่ยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดเรื่องใดๆก็แล้วแต่อย่างเงี้ยสามารถออกแบบได้เองเนี่ยแล้วเราอยากได้อะไรอะไรเงี้ยให้เราคิดขึ้นมาจากแบบ ไร้ขอบเขตอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนลงมันกระดาษว่าเราอินกับอะไรแล้วอะไรที่ทำให้เรามีความสุขแล้วจากนั้นพอเขียนเสร็จค่อยถามว่ามันแล้วมันจะมีวิธีการที่จะทำให้ เป้าหมายหรือความฝันของเราอะเป็นจริงได้ยังไงบ้างแล้วเราก็คือถามต่อไปว่า แล้วจะทำยังไงในวิธีการที่เราวางเป้าหมายไว้นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเขาบอกว่าอันนี้ก็คือว่ามันจะมีศัตรูร้ายกาจ ที่สุดก็คือว่า ก็คืออารมณ์เชิงลบเนาะเป็นศัตรูร้ายกาจที่จะทำให้คนน่ะไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยให้กำจัดอารมณ์เชิงลบออกนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายแล้วก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะเขาอะให้ไอเดียมาชัดๆเลยเนาะว่า ให้เราตีต่างหรือว่าสมมุติว่าเราอะเป็นประธานผู้ดูแล บริษัทของเราเองชีวิตเราก็เปรียบเหมือนบริษัทนะคะ แล้วก็คือว่าเราสามารถเป็นคนกำหนดนโยบายทุกอย่างในบริษัทของเราได้มีอิสระที่จะตัดสินใจเองโดยลำพังทุกเรื่องเราคือเจ้านายและเราคือผู้รับผิดชอบในชีวิตบริษัทของเราอย่างเงี้ย เราจะทำอะไรบ้างเราจะบริหารบริษัทของเรายังไงก็เปรียบว่าตัวเราเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วสมมติเจ้านายของเราอ่ะก็คือเราเองแล้วเราจะเลือกเจ้านายแบบไหนอะไรเงี้ยเป็นประเด็นที่แบบที่เขาตั้งคำถาม ไว้ชวนคิดมากๆเลย เขาก็เลยบอกว่าให้มองตัวเองว่าคือประธานบริษัทแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหากคุณเป็นผู้ถือหุ้นทั้ง 100% แต่เพียงผู้เดียวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะสอนวิธีออกแบบเนาะเขาให้ mindset ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเราทั้ง 100% น่ะ เราเป็นประธานบริษัทอย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนแปลงบริษัท เรายังไงไปในทางไหนเราต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาเนาะก็จะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ของ Brian Tracy นะคะแต่ว่า วันนี้ก็ น่าจะมาทักทายเพื่อนๆสั้นๆประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับ จัดการเงินสู่ความมั่งคั่งเนาะ ก็หนึ่งในการสร้างเป้าหมายให้ตัวเองอ่ะมันก็เป็นเหมือนเข็มทิศหรือเหมือนเป็น direction อย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราอ่ะ ไปถึง ความมั่งคั่งที่เราใฝ่ฝันไว้อะได้เร็วมากขึ้นนะคะแต่ว่าทีนี้คือหนังสือเล่มนี้คือมันหนามากแล้วนิ้งก็ยังอ่านไม่จบนะคะขอเวลาไปอ่าน แล้วก็ อาจจะมาสรุปให้ฟังเนาะ หลักๆมันก็คือว่าให้เราอ่ะเป็นคนกำหนดเป้าหมายของเราเอง ด้วย mindset แล้วก็วางแผนว่าเราจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายแล้วก็หาวิธีการที่เราจะทำให้เราอ่ะเข้าใกล้เป้าหมายทุกวันทุกวันแล้วก็ลงมือทำ แล้ว ในที่สุดเราก็บรรลุเป้าหมายด้วยความเชื่อว่า เป้าหมายของเราอ่ะ มันจะเกิดขึ้นแน่ๆโดยให้เราคิดถึงแต่วิสัยทัศน์หรือว่าคิดถึงแต่อนาคตเนาะว่าเราอยากจะมี ภาพความสำเร็จยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หลักๆมันก็คือประมาณนี้ก็คือว่าให้เป็นคนที่แบบ เวลาเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ให้นึกเขาบอกว่าให้นึกถึงแต่ภาพเป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นอยากมีในอนาคตนะคะ ประมาณนี้อ่ะก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาฟังย้อนหลังคลิปนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวติดตามกัน day ต่อไปนะคะ อันนี้รู้สึกว่า ง่วงพอสมควรและอาจจะต้องเท่านี้ก่อนเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ จัดการเงินเนาะถ้าเกิดว่าใครยังไม่จัดการด้วยระบบซิกจานะคะ อาจจะหาแบบกระปุกอะไรก็ได้เนาะ6กระปุกเนาะแล้วก็ ให้เขียน เป็นกระดาษโน้ตก็ได้หรือว่าใช้ post-it นะคะ ติดไว้ข้างๆกระปุกก็คือ 6 กระปุกเนาะก็มีกระปุกสำหรับอิสรภาพทางการเงินสำหรับทำบุญสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น แล้วก็ เงินสำรองระยะยาว แล้วก็ กองทุนการศึกษา แล้วก็ สำหรับ ใช้จ่ายถลุงเล่นนะคะ ก็อย่าลืม ถ้าใครยังไม่ทำก็ด้วยความรักและความปรารถนาดีนะคะ เป็น วิธีการจัดการเงินที่ง่ายที่สุดในโลกนะคะ ระบบซิกจา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย